สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันกับเพจเชฟหมอปุ้ม Bakery Online Clinic วันนี้นะคะ ปุ้มจะมาสอนทำเมนูทอฟฟี่เค้กค่ะ บอกเลยนะคะ ให้ดูความเยิ้มความฉ่ำและตัวเนื้อทอฟฟี่เค้กสุดปัง การันตีเลยว่าเนี่ยหั่นให้ดูถึงเนื้อของทอฟฟี่เค้กเลยนะคะทอฟฟี่เค้กสูตรนี้ทำง่ายมากๆ การันตีความทำง่ายเนื่องจากอะไร ปุ้มเคยสอนทอฟฟี่เค้กมาแล้วนะคะ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นสูตรนั้นจะเป็นสูตรของชิฟฟ่อน เนื้อเป็นชิฟฟ่อนนะคะ วันนี้จะเป็นเนื้อสปัน ซึ่งตีขั้นตอนเดียว เดี๋ยวจะบอกว่าตียังไงให้เนื้อนุ่ม เดี๋ยวจะทานให้ดูว่านุ่มจริง เรามาเริ่มแนะนำวัตถุดิบกันเลย เริ่มต้นจากถาดสตาร์โปรดักต์นี่แหละ วันนี้นะคะเราใช้ถาดฟอยล์อันนี้ค่ะ อันนี้คือกรณีที่อยู่ในถาดนะคะ ฟอยล์วันนี้ที่ใช้สำหรับทำทอฟฟี่เค้กนี้นะคะ เราจะใช้เป็นเบอร์ สี่สี่แปดสี่ นะคะ ขนาดคือประมาณ แปดคูณแปด นิ้วนะคะ ใหญ่ เป็นถาดใหญ่ที่ไม่ได้พบเห็นที่ไหน ถ้าไม่ใช้ถาดฟอยล์ใช้ถาดธรรมดาก็ได้นะคะ ถ้าเป็นถาดธรรมดา ถ้าเป็นถาด เก้าคูณเก้า นิ้วจะพอๆกันนะคะ ก็ประมาณถาด เก้าคูณเก้า นิ้ว หรือถ้าใครใช้ถาด สิบคูณสิบ นิ้ว สูตรนี้จะได้ หนึ่ง ถาดเริ่มต้นเลยแนะนำวัตถุดิบเลยนะคะสำหรับส่วนของเนื้อเค้กนะคะส่วนของเนื้อเค้กวันนี้นะคะที่เราจะทำกัน เริ่มจากแป้งเค้กนะคะอันนี้เป็นแป้งเค้กแป้งเค้กที่ใช้วันนี้จะใช้ปุ้มใช้ยี่ห้อพัดโบกนะคะพี่ๆใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ แป้งเค้กหนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะเขียนสูตรให้แล้วที่หัวโพสต์นะคะใครอยากได้สูตรเป็นรูปแอดไลน์แล้วก็ขอทางไลน์ได้เหมือนเดิมนะคะและมีคำนวณต้นทุนให้ด้วยนะคะ ถัดมาเป็นผงโกโก้ค่ะ ผงโกโก้นี้นะคะจะใช้อยู่ที่ สิบ กรัมนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นผงฟูค่ะ ผงฟูจะใช้อยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชา ถัดมานะคะจะเป็นเบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา ถัดมาเป็นน้ำตาลทราย น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นนมจืดนะคะ นมจืดเนี่ยปุ้มจะเพิ่งนำไปอุ่นไมโครเวฟมานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าเอาไปอุ่นไมโครเวฟเพื่ออะไรนะคะ นมจืดตามสูตรคือ เก้าสิบ กรัม เราจะอุ่นไมโครเวฟประมาณ สามสิบ วิสำหรับนมจืด แล้วที่บอกว่าไปอุ่นไมโครเวฟมาเพื่ออะไรใช่ไหมคะ เพื่อที่เราจะใส่ผงกาแฟค่ะ อันนี้คือผงกาแฟ ผงกาแฟจะใช้อยู่ที่ หก กรัมตามสูตรนะคะ ผงกาแฟ หก กรัมตามสูตรนะคะ อุ่นนมจืด อุ่นนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ จะใช้เมจิก็ได้ได้หมดเลย ประมาณ สามสิบ วินะคะ ไม่นาน สามสิบ วิ แล้วใส่ผงกาแฟลงไปนะคะ ผงกาแฟ หก กรัมนะคะ แล้วเราอุ่นเพื่อให้ผงกาแฟเนี่ยละลายได้ง่ายนั่นเองนะคะ เราก็จะคนให้ผงกาแฟเนี่ยมันละลายกับนมจืด ถัดมาจะมีอีกส่วนหนึ่งส่วนผสมคือกลิ่นวานิลาใช้ หนึ่ง ช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีไข่ ไข่ตามสูตรนี้จะใช้อยู่ สี่ ฟองนะคะสำหรับไข่ใช้ไข่เบอร์สอง เบอร์ศูนย์ได้ไหมคะ เบอร์ศูนย์ก็ได้ค่ะ ถ้าเบอร์ศูนย์อาจจะใช้สามใบนะคะ ถ้าใครใช้เบอร์ศูนย์ใช้สามใบนะ มันค่อนข้างใหญ่นะคะ ถ้าใครใช้เบอร์สองใช้สี่ใบนะคะ เบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งคล้ายกัน ถ้าเบอร์ศูนย์มันใหญ่นะคะ แนะนำเบอร์ศูนย์อาจจะใช้แค่สามฟองนะคะและอีกส่วนหนึ่งเนยเค็มค่ะ ในส่วนของเนื้อเค้กเราจะมีเนยเค็ม เก้าสิบ กรัมด้วยนะคะ เนยละลายนั่นเอง เอาเนยเค็มไปละลาย เก้าสิบ กรัมนะคะ และสุดท้ายนะคะ ในการทำเค้กสปันนะคะ จะต้องมีตัวเนี้ยนะคะ มันคือ เอส พี พี่ๆพอจะรู้จัก เอส พี กันอยู่เนาะ ตัวนี้มันจะเป็นสารช่วยในการตีสปัน ไม่งั้นเนี่ยมันตีแล้วมันไม่ขึ้นฟู มันจำเป็นที่จะต้องใช้ เอส พี นะคะ เอส พี หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไป เอส พี สิบสอง กรัมนะคะ นมโรงเรียนได้ไหม ได้เลยพี่เจมี่ ผงกาแฟยี่ห้ออะไรคะ อ่า จริงๆยี่ห้ออะไรได้หมดเลยนะคะ นมกาแฟได้ไหมคะ นมกับผงกาแฟดีกว่าพี่ เพราะว่านมกาแฟรสชาติยังไม่เข้มพอ เราต้องการความเข้มนะคะ อ่ะ ครบและสำหรับส่วนผสมส่วนเนื้อเค้กนะคะ เราจะเริ่มต้นทำกันเลย เริ่มต้นจากอันดับแรกนะคะ ถ้าพี่ไม่มีเครื่องตีตั้งโต๊ะ พี่ใช้เครื่องตีมือถือได้ อันดับแรกเลยนะคะพี่ๆให้พี่ใส่ไข่นะคะ ไข่สี่ฟองใส่ลงไปในโถผสมได้เลย ไข่ที่ใช้นะคะ ใช้ไข่เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่ฟอง พอเราใส่ไข่ทั้งหมดลงไปในนี้แล้วเรียบร้อย ทีนี้ถัดมานะคะ มันจะเป็นส่วนของเนยนะคะ เนยตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะนำไปเวฟเหมือนกัน เนยละลายตรงนี้นะคะ ให้เรานำไปเวฟ สามสิบ วินะคะ แล้วใส่ผงโกโก้ผงโกโก้นะ ตามสูตรนะคะ สิบ กรัม ให้ใช้ผงโกโก้นะคะ ละลายกับเนย ถามว่าทำไมนะคะ หมอปุ้มทำไมต้องใช้ผงโกโก้ละลายกับเนย มันมีเหตุผลนิดนึง เพราะว่า เราอยากให้ผงโกโก้เนี่ยมันละลายแน่นอน ทีนี้นะคะ พอเราใส่ไข่อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงดีกว่า เอาเอาออกจากตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่มองไม่เห็น อ่า เดี๋ยวพี่มองไม่เห็น เริ่มจากไข่สี่ใบนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ตัวของเนี่ย เป็นการตีสปันแบบขั้นตอนเดียวบอกเลยว่าง่ายมากนะคะ เราใส่นมนะคะ นมอุ่น แล้วก็ใส่ผงกาแฟลงไปแล้วเนาะ ใส่ลงไปในนี้เลย พี่บอกใส่ลงไปในไข่เลยเหรอหมอปุ้ม ใช่นะคะ เพราะว่านมเนี่ยเราไปเวฟแค่สามสิบวิ นมมันจะไม่ได้ร้อนนะคะ ใส่ลงไปได้เลย ถัดมานะคะ ถัดมาเราจะใส่ส่วนประกอบทุกอย่าง ที่เป็นของแห้งลงไปได้เลย เป็นการตีสปันแบบขั้นตอนเดียว ถัดมานะคะ เราจะใส่แป้งเค้กนะ แป้งเค้กหนึ่งร้อยสิบกรัม ใส่ลงไปได้เลย ล่อนด้วยนะคะพี่ล่อนด้วย อันนี้ล่อนแล้ว ถัดมาผงฟูค่ะ ผงฟู หนึ่ง ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลยหรอปุ้มใส่ลงไปเลย ทีนี้ถัดมาเบกกิ้งโซดาครึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลย ถัดมาน้ำตาล หนึ่งร้อยสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย โอ้โห ขั้นตอนเดียวจริงๆนะคะ ถัดมายังไม่หมด ในสูตรมีกลิ่นวานิลานะคะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชาใส่ลงไปเลย เราจะเว้นสองอย่างที่ไม่ใส่ นั่นคือเนยที่ละลายกับผงโกโก้ยังไม่ใส่ นะคะ เนยที่ละลายกับผงโกโก้ยังไม่ใส่นะคะ และถัดมาที่ยังไม่ใส่คือ เอส พี เอส พี ก็ยังไม่ใส่นะคะ แล้วพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างลงไปได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตีโดยที่ก่อนที่จะตีนะคะ เราจะใช้ตะกร้อที่ติดกับหัวตีเนี่ยนะคะ คนส่วนผสมให้มันเข้ากันแบบง่ายๆก่อน อ่า แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยขั้นตอนเดียวของเชฟหมอปุ้ม work คือปกติปุ้มเคยลองทำเป็นแบบชิฟฟ่อน ซึ่ง จะบอกว่าสูตรเนี้ยไม่ได้อบรองน้ำด้วยนะ เออ แต่นุ่มนะคะ ใครจะทำขายอยากทำแบบง่ายๆ แต่อร่อยต้องลอง นะ อ่ะ โอเค ทีนี้นะคะ พอเราเราผสม เราเรียกว่าเราผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยนะคะ ผสมมันคร่าวๆนะคะ แล้วเตรียมนำขึ้นเครื่องตีนะคะ กรณีที่ใครใช้เครื่องตีมือถือก็ใช้ได้ปกตินะคะ วันนี้คือเราลองให้ดูด้วย เพราะว่าพอดีแบบคาชิโก้เขาแบบแจ้งว่าของเข้าแล้วนะคะ แล้วมีพี่ๆเคยอยากได้กันมาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เราจะให้ดูว่ามันตีแล้วมัน work ยังไง อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือที่เห็นคนอยู่ข้างๆนี่ไม่ใช่อะไรนะคะพี่คือเนยละลายก็ต้องคนนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้นะคะพอเราเตรียมที่จะตีนะคะ อีกนิดนึงคือเราจะใส่ เอส พี นะคะจำนวน สิบสอง กรัม เราจะป้าย เอส พี สิบสอง กรัมนี้ไว้ที่หัวตะกร้อ อ่า ป้ายไว้ที่หัวตะกร้อนะคะ ทีนี้นะคะเราจะตีด้วย speed สูงสุด เจ็ด นาทีนะคะ ต้องจับเวลาด้วยนะพี่ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เจ็ด นาทีนะคะ เจ็ด นาที เปิดเครื่องเลย เครื่องนี้ข้อดีคือคงทน ราคาถูก อเนกประสงค์ ข้อเสียบอกตรงๆ เสียงดังเล็กน้อย อ่า อันนี้แค่ speed สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ดังอยู่ พี่ได้ยินอยู่ไหม ต้องบอกแบบนี้ว่า ข้อข้อเสียของเครื่องนี้จะแค่เสียงดังนะ แต่ข้อดีก็คือตีได้ดีในราคาที่เบา และ ขนาดโถเนี่ย ห้าจุดห้า ลิตร ใช้หัวตีอื่นได้ไหมคะอ่าใช้หัวตีอื่นสำหรับทำสปันใช้หัวตีได้อันเดียวคือหัวตีนี้ ถ้าทำสปันต้องใช้หัวนี้ หัวเป็นหัวตะกร้อนะคะ เครื่องนี้เนี่ยจะมีหัวให้ทั้งหมดสามหัวนะคะสามหัวคือหัวตะกร้อนะคะ หัวหัวนี้คือหัวเกลียวเกลียวขนมปัง ตีขนมปังได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคือขนมปังประมาณสามโลฟนะคะพี่ตีขนมปังด้วยหัวเกลียวนะคะเพราะเคยทำขายมาแล้วใช้เครื่องนี้ตี และอันสุดท้ายคือเป็นหัวใบไม้นะคะหัวใบไม้ใช้ตีคุกกี้อ่ะทีนี้ สองวินะคะครบเวลาละ อ่าครบเวลาเจ็ดนาที อ่า ถ้าเกิดว่าตีครบเวลานะคะ สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นสีนี้เลยนี่ค่ะพอเราตีครบเจ็ดนาทีนะคะตีครบเจ็ดนาทีจะได้เนื้อสปันขาวแบบนี้เลยนะคะคือตีจนมันขาวขึ้นมาแบบนี้ใช้ความเร็วสูงสุดไม่ว่าพี่จะใช้เครื่องอะไรก็ตามทีนี้นะคะพอเราตีเสร็จแล้วนะคะเราจะทำการตีต่ำอีกหนึ่งนาทีนะคะเราจะทำการตีต่ำอีกหนึ่งนาทีเพื่อที่จะตัดฟองอากาศนะคะตีต่ำอีกหนึ่งนาทีเพื่อตัดฟองอากาศอ่ะพอเราตีต่ำหนึ่งนาทีเสร็จแล้วนะคะเราเหลือส่วนผสมอีกอันนึงที่ยังไม่ได้ใส่คืออะไรเอ่ยคือเนยนะคะเนยละลายกับผงโกโก้นะคะสำหรับเนยละลายกับผงโกโก้นะคะพอเราตีครบหนึ่งนาทีนะคะเราจะปรับความเร็วเป็นความเร็วประมาณเบอร์สามเป็นความเร็วกลางไม่ว่าจะตีด้วยเครื่องอะไรนะคะปรับความเร็วขึ้นมาเป็นความเร็วกลางนะคะแล้วเราค่อยๆใส่เนยที่ละลายกับผงโกโก้ลงไปนะคะต้องบอกว่าค่อยๆใส่ เนื่องจากว่าไม่งั้นเนี่ยเค้กจะเป็นไตนะคะไม่งั้นเค้กจะเป็นไตนะคะอ่ะทีนี้นะคะพอเราตีแล้วเนี่ยประมาณตีกลางความเร็วกลางเนาะสักประมาณสองนาทีทีนี้นะคะประมาณสองนาทีเสร็จปุ๊บนะคะ เราจะปิดเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วปาดอ่างนะคะปิดเครื่องแล้วปาดอ่างเพราะเราจะเห็นว่ามันจะมีติดตามขอบด้วยผงโกโก้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการปิดเครื่องปาดอ่างเล็กน้อย ทีนี้นะคะพอเราปาดได้แบบนี้แล้วนะคะเราให้เรามาปาดเนาะปาดตรงก้นด้วยเล็กน้อยนะคะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะสุดท้ายเราจะตีต่ำครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวปุ้มจะสรุปให้ฟังว่าตีทั้งหมดยังไงนะคะปิดแล้วตีต่ำอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเป็นการตัดฟองนะคะนี่คือสาเหตุว่าเราจะอบยังไงเพื่อให้เนื้อเค้กเนี่ยมันแบบสวยนะคะไม่ยุบอ่าแล้วก็ไม่ไต นี่คือตีเสร็จแล้วนะคะสำหรับเทคนิคการทำเนื้อเค้กนะคะเนื้อเค้กแบบทอฟฟี่เค้กให้เนื้อมันสวยแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้คือเนื้อที่ตีได้พี่จะเห็นว่านี่คือเนื้อเค้กสปันนะคะสรุปอีกทีหนึ่งนะคะไม่ว่าจะตีด้วยเครื่องอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นเครื่องตีมือถือหรือเครื่องตีตั้งโต๊ะก็ตามนะคะ แบบนี้อันดับแรกคือผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะเราใช้ตะกร้อคนๆก่อนเสร็จแล้วใส่ เอส พี ลงไปไว้ที่ตรงหัวตะกร้อนะคะแล้วตีด้วยความเร็วสูงสุดเจ็ดนาทีนะคะตีความเร็วสูงสุดเจ็ดนาทีจับเวลานะคะแล้วมันจะเริ่มขาวพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะหยุดเครื่องนะคะปาดอ่างแล้วตีต่ำต่อหนึ่งนาทีนะคะแล้วจากนั้นเราก็จะใส่ตัวของเนยละลายกับตัวของผงโกโก้นะคะที่ละลายไว้กับเนยเนาะตีความเร็วกลางสองนาทีนะคะเดี๋ยวยังไงถ้าทำตามน่าจะทันอยู่นะคะใครจดไม่ทันไม่เป็นไรนะคะทำตามเปิดคลิปตามน่าจะทันอยู่เนาะแล้วก็พอตีเนยกับเนยละลายกับผงโกโก้แล้วเรียบร้อยนะคะเราก็จะตีต่ำอีกหนึ่งนาทีสุดท้ายเป็นการตัดฟองจะเสร็จเรียบร้อยสำหรับเค้กสปันพี่อย่าลืมก่อนทำไป warm เตานะคะ warm เตาด้วยไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาไฟบนล่างเปิดพัดลมนะคะซึ่งปุ้มไป warm มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะเราจะใส่ส่วนของขนมลงไปในถาดอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะใช้ถาดของสตาร์นะคะใครที่ไม่มีอยากใช้ถาดทั่วไปได้หมดนะคะต้องบอกว่าสูตรนี้เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดประมาณถ้าเป็นถาดเบอร์นี้นะคะถาดขนาดแปดคูณแปดนิ้วจะได้ประมาณสองถาดนะคะถ้าเป็นถาดแบบถ้าเป็นถาดขนาดขนาดสิบคูณสิบนิ้วจะใหญ่จะได้หนึ่งถาดอันนี้นะคะหนึ่งถาดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกรัมนะคะหนึ่งถาดประมาณสามร้อยกรัมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากให้เป๊ะ ก็อาจจะชั่งนะคะแนะนำว่าให้ชั่งนิดนึงนะคะหนึ่งถาดประมาณสามร้อยกรัมเราจะใส่ตัวของเนื้อเค้กลงไปในถาดได้เลยโหให้ดูความสวยงามของเนื้อสปันของเราแบบนี้ เขาเรียกว่าตีจนเป็นริบบอน ริบบอน นะคะแบบนี้เลยสามร้อยกรัมนะประมาณสามร้อยกรัมนะคะอ่ะประมาณนี้สามร้อยกรัม ทีนี้นะคะนี่ค่ะให้ดูเลย เนื้อมันจะแบบนี้เลยเนื้อสวยแบบนี้นะคะอ่ะเราใส่ได้ทั้งหมดสองถาดทีนี้นะคะเราจะแนะนำนิดนึงการที่จะทำให้มันไม่มี ฟองอากาศนะคะเวลาพี่ ใส่เสร็จแล้วเนี่ยให้เคาะนะคะเคาะแบบนี้เลยเคาะแรงๆนะคะเคาะแรงๆสองถาดเลยนะคะนี่เลยนะคะเนี่ยค่ะ แรงมาก <laughs> เคาะแรงๆได้เลยนะคะเพื่อไล่ฟองนะคะเพื่อไล่ฟองนี่ค่ะเรียบร้อยสำหรับเนื้อเค้กต้องทำถาดหรือกระดาษไขอ่าถ้าถ้าสมมุติว่าพี่ทำถาดนะสมมุติว่าถ้ากรณีที่พี่ใช้ถาดนะถ้ากรณีที่พี่ใช้ถาดถาดแบบอันนี้คือถาดเก้าคูณเก้านิ้วที่เรามีขายนะ อันนี้เนี่ยจะต้องใช้การรองด้วยกระดาษไขด้วยถ้าเป็นถาดเนาะแต่พอดีตัวนี้เราเป็นเนื้อเนื้อเค้กที่เราใส่ในฟอยล์นะคะเราก็จะปิดฝาแล้วก็นำไปขายหรือนำไปให้คนอื่นได้เลยอันนี้ไม่ต้องรองกระดาษนะคะเหมือนอารมณ์เค้กกล้วยหอมในฟอยล์อย่างนั้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอบใส่ถาดนะคะแนะนำว่าให้รองกระดาษไขนะคะรองกระดาษไขที่ก้นแล้วก็ที่ขอบด้วยถ้าเกิดว่าใส่ถาดทีนี้นะคะเราวอร์มเตาอบแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะเราจะอบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาทั้งหมดเวลาทั้งหมดเลยยี่สิบห้านาที ถึงสามสิบนาทีแล้วแต่เตานะคะไฟบนล่างวางชั้นสองเดี๋ยวปุ้มขอนำเข้าไปอบแป๊บหนึ่ง รบกวนระหว่างนี้นะคะให้พี่ๆรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะมาทำส่วนถัดมานั่นคือซอสคาราเมลเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะเดี๋ยวอันดับแรกจับเวลา ยี่สิบห้า นาที นะคะอ่าขอขอยี่สิบสองนาทีก่อนนะคะเป็นพวกที่กลัวไหม้เพราะว่าปกติจะต้องไปยืนดูหน้าเตาแต่ทีเนี้ยคือปุ้มแบบไม่สามารถไปยืนดูได้เพราะฉะนั้นเนี่ยขอที่ยี่สิบสองนาทีปกติคือยี่สิบห้านาทีนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของซอสสำหรับสูตรของซอสตรงนี้นะคะเราจะเริ่มส่วนผสมกันเลยนะคะส่วนผสมอันดับแรกนะคะคือเนยละลายนะคะเดี๋ยวเราจะใช้เนยนะคะเนยเค็มหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเตรียมแล้วนำมาละลายนะคะละลายนะคะละลายบนหม้อนี้แหละค่ะละลายในหม้อได้เลยนะคะ ส่วนผสมถัดมาที่เราจะเตรียมนะคะนั่นคือน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะแล้วก็จะมีส่วนของนมนะคะนี่คือนมนมเมจิธรรมดานะคะนมเมจิธรรมดานะคะจะใช้อยู่ที่เจ็ดสิบกรัมอ่าเตรียมไว้ก่อนแป้งว่าวสองช้อนโต๊ะใช้แป้งด้วยนะคะและถัดมาผงกาแฟหนึ่งช้อนชาผงกาแฟนะคะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้มอคโคน่าก็ได้เนสกาแฟก็ได้อย่างปุ้มใช้บอนอโรมานะคะหนึ่งช้อนชานะคะและสุดท้ายเลยขาดไม่ได้คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบสุกต้องอบมาก่อนเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะจะใช้เป็นแบบซีกหรือเป็นแบบเม็ดเต็มก็ได้ส่วนใหญ่เขานิยมใช้ซีกนะคะส่วนใหญ่นิยมใช้ซีกทีนี้นะคะเม็ดมะม่วงการอบให้สุกนะคะอบไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะคะเป็นเวลาทั้งหมดสิบนาทีไม่มีเนยเค็มใส่เนยจืดได้ไหมคะได้ค่ะไม่มีเนยเค็มใส่เนยจืดได้ค่ะนะคะ แต่ต้องเติมเกลือนะคะเติมเกลือสักประมาณหนึ่งส่วนสองช้อนชาทีนี้นะคะพอเราละลายเนยนะคะเนยเค็มเนาะไม่มีเนยเค็มใช้เนยจืดเติมเกลือน้อยเติมเกลือหน่อยนะคะเนยเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมตั้งหม้อแล้วคนละลายแบบนี้เลยนะคะพอเราละลายเนยทุกอย่างเรียบร้อยนะคะเราจะใส่ส่วนผสมของน้ำตาลค่ะใส่น้ำตาลลงไปเลย อ่า ใส่น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใส่นมนะคะ ใส่นมจืด เจ็ดสิบ กรัม พี่บอกใส่ทุกอย่างเลยนี่หมอปุ้ม ใช่แล้วนะคะ ใส่ทุกอย่าง ใส่เนย ใส่น้ำตาล ใส่นมนะคะ แล้วก็ผงกาแฟค่ะ ผงกาแฟนะคะ ผงกาแฟอันนี้นะคะ หนึ่งช้อนชาใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะ เรารอให้ผงกาแฟเนี่ยมันละลายก่อนนะคะ ใช้ไฟกลาง ตอนนี้ใช้ไฟกลาง ทีนี้นะคะ พอเราพอเราคนจนกาแฟเนาะ ในนี้มีเนย มีนมนะคะ มีเนย มีนม มี มีน้ำตาลเนาะ มีผงกาแฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งว่าวค่ะ แป้ง แป้งจริงๆ ใครไม่มีใช้แป้งเค้กได้นะคะ ใส่แป้งลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็คนค่ะ เดี๋ยวเราจะคนจนมันเดือด แล้วเราค่อยใส่ถั่ว โอเคไหมนะคะ เราจะคนจนทุกอย่างมันเดือด แล้วเราค่อยใส่ถั่ว เนี่ยพอพี่จะเห็นว่าตัวแป้งเนี่ยมันก็จะเริ่มผุดๆละ รอให้มันเดือดเดือดเนี่ยมันเริ่มผุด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 เห็นไหมคะ เห็นไหม พี่เห็นอยู่เนาะ เนี่ยมันผุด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 สีอาจจะดูอ่อนนะ เราจะใส่ถั่วลงไปค่ะ ถั่วนี้คือถั่วถั่วอบสุกเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราคนค่ะ เราจะคนจนส่วนผสมเนี่ยมันเริ่มมีความหนืดขึ้นมานิดนึง สีพอใส่ถั่วลงไปตัวน้ำมันจะเริ่มเข้มเองนะคะ เดี๋ยวเราคนจนให้มันเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ คือหลักการคือพอเริ่มน้ำเนี่ยเริ่มเดือด น้ำที่เรามีส่วนผสมพวกนี้เดือดนะคะ เราค่อยใส่ถั่วลงไป พอเราใส่ถั่วลงไปเสร็จปุ๊บ เราคนจนส่วนผสมมันเดือดอีกครั้งหนึ่งก็คือโอเคนะคะ ทั้งหมดนี้ใช้ไฟกลาง เนี่ยค่ะ คนไปเรื่อยๆนะ พอเราใส่แป้งแล้วให้พี่คนตลอดเวลานะคะ พี่ห้ามหยุดเหมือนที่ปุ้มไม่หยุดพูดนะคะ ให้พี่คนตลอดนะคะ จริงๆอ่ะปุ้มจะแอบบอกนิดนึงว่าจริงๆเรารีบทำซอสค่อนข้างเร็วเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ไหม เค้กยังอบไม่เสร็จ จริงๆพี่ทำเค้กอบให้เสร็จก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำซอสก็ได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ใกล้สุกแล้ว อ่าอันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว อ่า พอสุกก็คือมันจะเดือดเดือดนะคะ ก็ปิดเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพอเราตั้งทิ้งไว้มันจะหนืดขึ้นเอง นี่ซอสคาราเมลนะคะ พี่วางไว้พักก่อนแป๊บหนึ่งได้นะคะ พักก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะรอราดบนเค้กนะคะ ระหว่างที่รอเจ้าตัวนี้ จริงๆเนี่ยตัวซอสเนี่ยนะคะ พี่ทำตอนที่เค้กเสร็จ แล้วพี่ค่อยทำซอสก็ได้นะคะ เพราะว่าจะบอกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำซอสเอาไว้แป๊บหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวซอสมันจะเริ่มหนืดขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าต้องอบอีกรอบหนึ่ง พอได้เค้กมาเดี๋ยวเราราดซอสแล้วอบอีกรอบหนึ่ง อบอีกรอบหนึ่งจะเป็นการอบเพื่อให้หน้าเค้กแห้งนะคะ แห้งเพื่ออะไร แห้งเพื่อว่าเวลาที่พี่อ่ะเอาไปส่งกรณีทำขายสามารถที่จะทำขายส่งออนไลน์ได้นะนี่เมื่อกี้ไป test สุกมานะคะ เวลาที่เรา test สุกเนาะก็แนะนำว่าให้พี่ใช้ที่ test สุกนะคะ จิ้มลงไปหรือใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะคะ เทตรงกลางเค้กนะคะ ถ้าตรงกลางเค้กเนี่ยแล้วเราเมื่อกี้ปุ้มไปจิ้มมาแล้วปุ้มรู้สึกว่าตรงข้างล่างมันยังดูแบบมันยังดูนิ่มๆนะคะ มันยังรู้สึกได้ว่าแบบหน้าหน้าเค้กยังไม่ค่อยเซ็ตต่อเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะเค้กตัวนี้ใช้เวลาอบค่อนข้างยาวนะคะ เอาเค้กออกมาแล้วนะคะ พี่ๆรอแป๊บเดียวสุกแล้วเรียบร้อยสำหรับเค้กของเรานะคะ ถ้าพี่ทำตามนี้นะคะ เนื้อเค้กที่ได้นะคะ คือแบบนี้เลย โอ้โห สุดยอด บอกแล้วว่าต้องไปทำ เห็นจุดตรงกลางนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เทสค่ะ นอกนั้นคือเนียน เนียน เนียนแบบไม่ปริไม่แตก ถ้าเราตีด้วยเทคนิคที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้าพี่ทำแล้วเนี่ย รับรองว่าพี่ได้แบบนี้แน่นอน นี่คือสปันเดี๋ยวเอาพักไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะราดซอสนะ ก่อนที่จะราดซอสนะคะ พี่พักไว้แป๊บหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรารอราดหน้าเลยนะคะ โดยทั่วไปเวลาอบเค้กในฟอยล์มักจะยุบอยู่แล้วเล็กน้อย แต่จะไม่ได้ยุบเยอะ ถ้าเราอบ ถ้าเราตีให้ได้ตามที่บอก แล้วก็อบด้วยไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ พี่ต้องเทสด้วยนะว่าที่ ยี่สิบห้า นาทีเนี่ยได้ไหม จิ้มมาไม่มีอะไรติดไม้คือได้ ถ้ายังเหลวๆอยู่มีอะไรติดไม้บางทีไฟเราตกไฟเราต่ำให้เพิ่มเวลานะคะ อบ สามสิบ นาทีก็ได้ ถ้ามันยังติดไม้อยู่นะคะ ทีนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะ นี่ค่ะ เราจะมาราดหน้าของตัวขนมนะคะ เราจะมาราดหน้าของตัวขนม เวลาทำเนาะ ก็คือนี่เลยค่ะ หนึ่งสูตรนี้ก็คือจะพอดีกับสองเมนูนี้เลยนะ ไอ้สองถาด สองถาดนี้นะคะ ก็คือง่ายมากเลยนะคะ คือพี่ก็ ก็คือเนี้ยค่ะ เทลงไปเลยบนเค้กนะคะ ก็คือเกลี่ยๆแนะนำว่าถ้าสมมุติว่าพี่เนี่ย เทตอนที่มัน คือด้วยความที่ปุ้มบอกอย่างที่เมื่อกี้ปุ้มบอกเนาะว่าปุ้มเนี่ย ทำซอสเร็วไปนิดนึงนะคะ คือถ้าสมมติว่าพี่กลับไปทำเองนะคะ แนะนำว่าให้พี่ๆเนี่ย รอให้เค้กสุกก่อนแล้วค่อยทำซอสก็ได้นะคะ พอเราตั้งทิ้งไว้เนี่ยซอสจะมีความข้นขึ้นนะคะ พอเราตั้งทิ้งไว้เนี่ยซอสมันจะข้นขึ้น แล้วถ้าเราตีดีเนี่ยเค้กไม่ยุบนะคะ ไม่ต้องห่วงเค้กไม่ยุบนะคะ ซอสจะข้นขึ้นมันจะเกลี่ยยากเล็กน้อย อืมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าพี่สามารถที่จะทำเค้กเสร็จแล้วทำซอสนะคะ ระหว่างที่รอเค้กเย็นเนี่ยซอสมันก็จะพอดีอ่ะ มันก็จะมีความแบบ เกลี่ยง่ายขึ้นนะคะ แต่ถามว่าบางคนบางคนก็ชอบทำแบบ อ่ะ อยากแบบให้มันหนืดๆ ก็ตั้งไว้อย่างเงี้ยแหละนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย เค้กเคาะก่อนไหมคะ เคาะเคาะค่ะพี่ เคาะเคาะค่ะ นี่ค่ะ นี่คือใครชอบเยิ้มๆ พี่ไม่อบต่อก็ได้ ใครชอบเยิ้มๆเนาะ พี่จะทานแบบนี้ก็ได้ แต่ต้องบอกว่ามันจะเยิ้มเวลาที่เราตัดนะคะ ถ้าเราไม่อบต่อ แต่ถ้าเกิดว่าพี่อยากให้หน้ามันแห้ง แบบนี้คือหน้าแห้งเห็นไหมคะแบบนี้คือหน้าแห้งอันนี้คือหน้าเยิ้มนะคะใครชอบเยิ้มๆไม่อบก็ได้นะคะใครไม่ชอบเยิ้มให้อบอ่ะอบยังไงนะคะขออนุญาตเมื่อกี้ปิดเตาไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวบอกวิธีอบนะคะคือเวลาที่เราได้แบบนี้ปุ๊บราดหน้าเรียบร้อยทุกอย่างได้แบบนี้แล้วนะคะให้พี่ๆนะคะ อย่าเพิ่งปิดเตาเนาะเพิ่มไฟเพิ่มไฟเมื่อกี้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมคะเมื่อกี้เพิ่มไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมให้พี่ปรับเพิ่มไปอีกเป็นสองร้อยองศาในการอบหน้าให้แห้ง สองร้อยองศาเลยนะคะสองร้อยองศาเลยประมาณสิบนาทีนะคะแบบนี้ค่ะหน้ามันจะแห้งแบบนี้ค่ะนะคะสองร้อยองศาสิบนาทีนะคะหน้าจะแห้งแบบนี้ถามว่าทำไมจะต้องให้หน้าแห้งแบบนี้นะเยิ้มได้ไหมเยิ้มได้ถ้าพี่ชอบทานเยิ้มอันนี้คือกรณีที่อบแห้งเห็นไหมเพราะว่าทุกอย่างมันจะแห้งขึ้นแล้วมันจะเก็บได้นานขึ้นเวลาที่เราจะส่งไปรษณีย์มันจะมันจะมันจะไม่หน้ามันไม่หกนะคะนี่คืออบแห้งแต่ถ้าใครอยากเยิ้มก็คือไม่อบแต่แนะนำว่าถ้าจะส่งทำขายแนะนำให้อบเดี๋ยวจะบอกว่าตัดยังไงเวลาตัดนะคะ ให้พี่อยากจะหา หาตัวแบบ ตัวแบบอ่ะอุ้ย ขออนุญาตพอดีอันนี้ตัดแล้วนะคะพอดีหาตัวที่แบบวางคือให้เอาเข้าตู้เย็นก่อนนะถึงจะเอามาเคาะแบบนี้นะคะแล้วใช้มีดหั่นหั่นมันจะกริบนะคะขออนุญาตอันนี้ลืมไปว่า เอาออกจากตู้เย็นแล้ว <laughs> หน้ามันเยิ้มแล้วเพราะว่าให้พี่นำเข้าตู้เย็นก่อนแล้วค่อยตัดนะต้องเอาเข้าตู้เย็นก่อนนะแล้วค่อยตัดนะเนี่ยถ้าเราตัดตอนที่แบบ เข้าตู้เย็นมาแล้วมาตัดนะคะจะคมแบบนี้เลยคมแบบที่เขาขายนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูเลยว่านี่ เนื้อคือนุ่มนะคะ เนื้อคือแบบทอฟฟี่เค้กเลยอะ เนื้อคือแบบทอฟฟี่เค้กนุ่มๆแบบนี้ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะแล้วก็สัญญาว่าจะเอาสูตรดีๆเทคนิคดีๆอบแบบให้มันง่ายแต่ว่าออกมาดีแล้วก็สามารถที่จะทำขายได้นี่ค่ะคือแบบหน้าเนียนๆแบบนี้เลยนะคะคือบอกเลยถ้าใช้เทคนิคนี้ทำได้แบบนี้แน่นอนนะคะโอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะพี่ๆบ๊ายบายนะคะอย่าลืมไปทำค่ะสวัสดีค่ะ